สวัสดีครับ ท่านสาธุชน ผู้มีจิตกุศลครับ วันที่ 29 พฤษภาคม 2564 เป็นพิธี มหาประชุมเพลิง อัฐไร้ญาติ รวมทั้งหมด 1,018 ชุด ของงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้าของพุทธสมาคม สว่างเหตุธรรมสถาน เม่งอิงเซียงตัวบ้านทุ่งเหียง อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นการล้างป่าช้าครั้งที่ 8 ประกอบด้วยอัฐชายมีทั้งหมด 440 ชุด อัฐหญิง 288 ชุด นางฟ้า 2 องค์ เด็ก 281 ชุด ลูกกอก 7 องค์ รวมทั้งสิ้น 1,018 ชุดครับ โดย มีท่านประธานในพิธี พระท่านนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธี มหาประชุมเพลิง ร่างและดวงวิญญาณศพไร้ญาติซึ่ง เฉพาะดวงวิญญาณนี้จำนวน 4,469 วิญญาณ แยกเป็นชาย 1,549 หญิง 1,230 เด็ก 673 ชุดนะครับ เกิดมามีทุกท่วนทุกคนแก่หนุ่มเปลี่ยนเวียนวนทุกร้อน เจ็บป่วยโรคภัยทนทุกทเวศเสมอมา ตายลับดับชีพ ต้อนทุกร้อนเลือนหาย เกิดกายหมายมุ่งสร้างบุญทาน ท่านเอ่ย แก่หนุ่มร่วมกุศลการก่อไว้เจ็บป่วยช่วยสงสารสงเคราะห์กันนา ตายแต่ล่างบุญไซส่งให้ สู่สวรรค์ ขออนุโมสาธุบุญกับทุกท่าน ที่มาร่วมงานนะครับ กับผม Dr.Sayomphu kiatsayomphu ประธานเครือข่าย ล้างป่าช้าทั่วไทย ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านสาธุชน ผู้มีจิตกุศลครับ วันที่ 29 พฤษภาคม 2564 เป็นพิธี มหาประชุมเพลิง อัฐไร้ญาติ รวมทั้งหมด 1,018 ชุด ของงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้าของพุทธสมาคม สว่างเหตุธรรมสถานเม่งอิงเซียงตัวบ้านทุ่งเหียง อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นการล้างป่าช้าครั้งที่ 8 ประกอบด้วยอัฐชายมีทั้งหมด 440 ชุด อัฐหญิง 288 ชุด นางฟ้า 2 องค์ เด็ก 281 ชุด ลูกกอก 7 องค์ รวมทั้งสิ้น 1,018 ชุดครับ โดย มีท่านประธานในพิธี พระท่านนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธี มหาประชุมเพลิง ร่างและดวงวิญญาณศพไร้ญาติซึ่ง เฉพาะดวงวิญญาณนี้จำนวน 4,469 วิญญาณ แยกเป็นชาย 1,549 หญิง 1,230 เด็ก 673 ชุดนะครับ เกิดมามีทุกท่วนทุกคนแก่หนุ่มเปลี่ยนเวียนวนทุกร้อน เจ็บป่วยโรคภัยทนทุกทเวศเสมอมา ตายลับดับชีพ ต้อนทุกร้อนเลือนหาย เกิดกายหมายมุ่งสร้างบุญทาน ท่านเอ่ย แก่หนุ่มร่วมกุศลการก่อไว้เจ็บป่วยช่วยสงสารสงเคราะห์กันนา ตายแต่ล่างบุญไซส่งให้ สู่สวรรค์ ขออนุโมสาธุบุญกับทุกท่าน ที่มาร่วมงานนะครับ กับผม Dr.Sayomphu kiatsayomphu ประธานเครือข่าย ล้างป่าช้าทั่วไทย ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านสาธุชน ผู้มีจิตกุศลครับ วันนี้วันที่ 29 พฤษภาคม 2564 เป็นพิธี มหาประชุมเพลิง อัฐไร้ญาติ รวมทั้งหมด 1,018 ชุด ของงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้าของพุทธสมาคม สว่างเหตุธรรมสถานเม่งอิงเซียงตัวบ้านทุ่งเหียง อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นการล้างป่าช้าครั้งที่ 8 ประกอบด้วยอัฐชายมีทั้งหมด 440 ชุด อัฐหญิง 288 ชุดนางฟ้า 2 องค์ เด็ก 281 ชุดลูกกอก 7 องค์ รวมทั้งสิ้น 1,018 ชุดครับ โดย มีท่านประธานในพิธี พระท่านนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธี มหาประชุมเพลิง ร่างและดวงวิญญาณศพไร้ญาติซึ่ง เฉพาะดวงวิญญาณนี้จำนวน 4,469 วิญญาณ แยกเป็นชาย 1,549 หญิง 1,230 เด็ก 673 ชุดนะครับ เกิดมามีทุกท่วนทุกคนแก่หนุ่มเปลี่ยนเวียนวนทุกร้อน เจ็บป่วยโรคภัยทนทุกทเวศเสมอมา ตายลับดับชีพ ต้อนทุกร้อนเลือนหาย เกิดกายหมายมุ่งสร้างบุญทาน ท่านเอ่ย แก่หนุ่มร่วมกุศลการก่อไว้เจ็บป่วยช่วยสงสารสงเคราะห์กันนา ตายแต่ล่างบุญไซส่งให้ สู่สวรรค์ ขออนุโมสาธุบุญกับทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับ กับผม Dr.Sayomphu kiatsayomphu ประธานเครือข่าย ล้างป่าช้าทั่วไทย ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านสาธุชนผู้มีจิตกุศลครับ วันที่ 29 พฤษภาคม 2564 เป็นพิธีมหาประชุมเพลิง